ใครว่าคนไทยจนดูยอดขาย Corolla Cross สิครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าทั่วโลกต่างก็ประสบปัญหากับโรคระบาดทางเดินหายใจจากไวรัสโคโรนา 2019 และเป็นตัวการทำลายเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะบางธุรกิจต้องล้มหายตายจากกันไปเลย และมีแนวโน้มว่าความเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือโลกขนาดนี้ ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับ ประเทศไทยก็มีการประเมินและวิเคราะห์สภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งวิเคราะห์ออกมาว่าเป็นไปในทางลบแน่นอนอย่างที่ทุกคนเข้าใจกัน และคิดว่าคนจะประหยัดเงินหรือซื้อรถน้อยลง เพื่อจะได้เก็บเงินค่าดำรงชีพ เพื่อรองรับเศรษฐกิจที่ผันแปรในอนาคตข้างหน้านะครับ แต่เมื่อดูยอดขายเดือนกรกฎาคม 2020 ปรากฏว่าสิ่งที่เราประเมินกันไว้เนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นความเข้าใจผิดกันไปเองนะครับ เพราะเมื่อดูยอดขายเดือนกรกฎาคม 2020 ยอดขายก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ จนน่าตกใจ และแน่นอนว่ามีรถยนต์รุ่นดังหนึ่งรุ่นที่สามารถทำยอดขายได้เป็นกอบเป็นกำนั่นก็คือ Toyota Corolla Cross คุณทราบหรือไม่ครับว่า Toyota Corolla Cross ประจำเดือนกรกฎาคม 2020 สามารถทำยอดขายได้มากถึง 1,258 คัน อันดับหนึ่งแซงหน้า เอสยูวี ทุกชนิดในเมืองไทย และแน่นอนว่าแซง Toyota Fortuner และ Fortuner Legender แน่นอน ซึ่งรถ 2 คันนี้ทำยอดขายเหลือแค่เพียง 944 คัน สาเหตุว่าทำไม Corolla Cross สามารถทำยอดขายแซงหน้า SUV และ PPV ในเมืองไทยได้ทั้งหมด ทางเราไม่สามารถฟันธงได้ แต่เชื่อลึกๆว่าความพร้อมด้านการผลิตชิ้นส่วนของ Corolla Cross น่าจะอยู่ในขั้นพร้อมระดับหนึ่งเลยทีเดียว รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Corolla Cross ก็คือตัวท็อป Hybrid Premium Safety ราคา 1,199,000 บาท ขายได้มากถึง 614 คัน และรองท็อป Hybrid Premium ราคา 189,000 บาท สำหรับปรากฏการณ์ความสำเร็จของ Toyota Corolla Cross นั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ทาง Toyota Thailand ยังประกาศอีกด้วยว่ายอดจอง Corolla Cross ใน 1 เดือน มียอดจองสะสม 5,443 คัน เมื่อเปรียบเทียบกับเป้าขายที่ตกเดือนละ 1,400 คัน ทางเราก็มั่นใจว่ายอดขาย Corolla Cross ทำได้ถึงเป้าหมายขายแน่นอนครับ Toyota Corolla Cross ถือเป็นรถยนต์ที่สร้างความหวังให้แก่ทางบริษัทได้เลยทีเดียว เนื่องจากนับตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นไป Toyota Thailand เริ่มทำยอดขายรถยนต์รุ่นดังไม่ถึงเป้าจำหน่ายที่ตั้งเอาไว้ โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ซีดานและ SUV แห่งความหวังบางรุ่น ก็ได้แก่นะครับ Yaris Ativ ที่ขายได้เรื่อยๆเท่านั้นเอง แต่ยอดขายไม่ถึงเป้าเลย คือเขาตั้งเป้าไว้สูงถึง 4,700 คัน เนื่องจากเขามองว่ากลุ่มลูกค้าเดิมเนี่ยน่าจะซื้อ ATIV กันเยอะพอสมควร แต่พอขายจริงปุ๊บ กลายเป็นว่า Yaris Hatchback สามารถทำยอดขายหลัก 3,000 คันต่อเดือนอย่างมั่นคงมากกว่าเยอะเลยครับ และอีกเคสหนึ่งก็คือ Toyota CHR ก็จัดว่าเป็น SUV ที่ดูมีความหวังในยอดขายออกมามากๆเพราะว่าขายในเวลาที่ถูกจังหวะเหมือนกัน แต่ด้วยปัญหาการออกแบบที่เน้นความสวยงามแบบสุดๆทำให้บรรยากาศห้องโดยสารตอนหลังไร้ซึ่งความปลอดโปร่งแล้วก็ดูไม่เป็นมิตรต่อครอบครัวเท่าไหร่นัก ทำให้ยอดขายของ CHR ไม่ถึงฝั่งฝันเท่าไหร่ครับ และล่าสุด Corolla Altis ที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องจากตลาดรถ C-segment ซีดานมีอัตราการหดตัวค่อนข้างรุนแรง และถ้าดีไซน์ตัวรถไม่มีอะไรฉีกไปจากซีดานที่จำหน่ายมานานกว่า 40 ปี เหมือนกับ Honda Civic รุ่นปัจจุบันที่มีการฉีกดีไซน์ด้านหลังใหม่ ก็คงยากที่จะขายได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผันของวงการรถยนต์ที่แท้จริง จากเดิมที่คนไทยเคยอุดหนุนรถซีดานและรถกระบะเป็นหลัก มาวันนี้ผู้คนก็เริ่มซื้อรถยนต์ที่เป็นทางเลือกใหม่มากกว่าตัวถังซีดานในแบบปัจจุบัน ก็อย่างที่เห็นจาก Yaris Hatchback ที่มียอดขายมากกว่า ATIV เยอะมาก หรือแม้กระทั่ง Altis ซึ่งเราก็ยังไม่เคยเห็นยอดขายรถใหม่ที่ค่อนข้างน้อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ โชคดีของ Toyota ที่ส่ง Corolla Cross มาได้ทันเวลาเลยพอดี เพราะผลตอบรับยอดขาย Corolla Altis ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างแย่ อันที่จริงยอดขายส่อเค้าความแย่มาตั้งแต่โฉมที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโฉม Minor Change ปี 2017 เพราะในตอนนั้น Civic ใหม่เปิดตัวพอดีเป๊ะ และผู้คนก็ชอบรถสไตล์ Civic มากกว่ามากด้วย เพราะว่ามันเป็นซีดานที่มีดีไซน์บั้นท้ายที่ดูแปลกกว่ารถซีดานที่จำหน่ายในไทยเยอะมากเลยนะครับ เหตุสำคัญที่ทำให้ Corolla Cross ตอบรับดีมากๆเลยอีกประการสำคัญก็คือ พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่ครอบครัวหนึ่งจะต้องซื้อรถเก๋งซีดานมาใช้กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้หลายคนหลายครอบครัวก็เริ่มมอง SUV มากขึ้น เนื่องจากการซื้อ SUV 1 คันสามารถตอบโจทย์เรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมได้เหนือกว่ารถซีดานนะครับ อีกทั้งตัวรถเองเนี่ยก็มอบความอเนกประสงค์เหนือกว่ารถเก๋งปกติ อย่างน้อยตัวเบาะนั่งก็มีตำแหน่งที่สูงขึ้นทำให้คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายสามารถมองเห็นด้านหน้าได้สะดวกโยทินมากขึ้นครับ และอย่างที่บอกครับ ในเมื่อผู้คนทุกวัยไม่เว้นแม้กระทั่งคนสูงอายุ ก็ยังเบื่อรถยนต์ซีดานกันแล้ว การมาของ Corolla Cross ก็มาช่วยเติมเต็มความต้องการตรงนี้ไปได้ เพราะลองคิดดูว่าฐานลูกค้า Altis 2001 จนถึงปีล่าสุด ก็มีฐานลูกค้ากว่า 380,000 รายแล้ว การที่จะหยิบซะ 10% ของฐานลูกค้า Altis เนี่ยไม่ได้ยากเย็นเลยใช่ไหมครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดไม่น้อยเหมือนกันว่า อนาคตของ Altis มันจะเป็นเช่นไรนะครับ เพราะยอดขายเดือนกรกฎาคม 2020 ดูเหมือนว่า Altis จะขายได้แค่เพียง 600 กว่าคัน ครึ่งหนึ่งของ Corolla Cross ช่วงนี้คงต้องประคองตัวไปก่อนนะครับ แต่ในอนาคตจะยังคงยอดขายระดับนี้อยู่หรือไม่ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าหากยอดขาย Altis ต่ำลงเหลือ 1 ใน 3 ของ Corolla Cross ก็เท่ากับว่า Toyota ก็ต้องจัดการกับ line-up รถยนต์ที่เริ่มกินตลาดกันเองพอสมควรให้ได้ แต่ในส่วนตัวแอดมินยังเชื่อว่า Altis โฉมหน้ายังมีการขึ้นสายการผลิตในไทยอยู่ เพราะว่าความต้องการของรถ fleet และรถแท็กซี่ยังสูงอยู่มากครับ ถึงแม้ว่าตลาดรถซีดานในไทยเสื่อมความนิยมไปลงมากแล้วก็ตาม นอกเสียจากว่านะครับ Altis โฉมหน้าเนี่ยจะมีการออกแบบตัวถังซีดานที่ดูฉีกแปลกแหวกแนวให้ดูคล้ายๆกับ Hyundai Elantra หรือว่า Civic นะครับ เมื่อนั้นความนิยมของ Altis อาจจะพอกลับมาได้นะครับ เพราะอย่างว่าผู้คนเองก็เริ่มเบื่อรถซีดานแบบดั้งเดิม จากที่เห็นชินตามาแล้วนั่นเอง ณ เวลานี้ Toyota คงต้องเดินหน้าการผลิตรถยนต์ให้ทันต่อความต้องการให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะเท่าที่ได้ยินเนี่ยลูกค้าที่จับจอง Corolla Cross ในวันนี้ มีสิทธิ์รับรถถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับ นานเหมือนกันนะครับเนี่ย เชื่อว่าทาง Toyota Thailand ต้องเร่งผลิตให้ทันนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ